รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เขาก็จะกระโดดได้ติดขัดติดขัดไปเรื่อยๆจนเราก็จะแนะนำเขาไปเรื่อยๆว่าควรจะกระโดดแบบนี้แบบนี้ใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งกว่าจะกระโดดได้คล่องนะครับ
ตอนนี้ได้1,400แล้ว เหลืออีก600
วันนี้เขาโดดได้200เขาจะโดดเร็วขึ้นเรื่อยๆจนเขากระโดดได้ 2,000 ใน 30 นาที เขาก็ challenge ตัวเองขึ้นมา
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากระโดดเชือกกันอีกแล้ว เมื่อวานหนูโดดไปได้ 1,500 ครั้งอ่ะ วันนี้ป้าจะให้หนูโดดกี่ครั้งอ่ะ
วันนี้เอาเท่าไหร่ดีวันนี้เอา 2,000
2,000 โอเค
2,000 ครั้งของพี่ปิโน 2,000 ครั้งสุดน้องแคนนอนโดดให้ได้ก่อน น้องแคนนอนไปฝึกต่อก่อน โอเค
นี่คือครอบครัวตั้งสมบูรณ์ครับซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิกครอบครัวทั้งหมด 5 คนด้วยกันได้แก่คุณพ่ออาร์ต คุณแม่แนท ลูกสาวคนโตวัย 11 ขวบน้องเปียโนลูกสาวคนกลางน้องแคนนอนอายุ 7 ขวบและลูกชายคนสุดท้องน้องอินดี้อายุ 4 ขวบครับลูกๆทั้ง 3 คนอาจจะมีทั้งความเหมือนและความแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับแต่ว่าครอบครัวนี้ก็หากิจกรรมการเคลื่อนไหวและการออกกำลังกายที่เหมาะสมมาเป็นศูนย์รวมและก่อร่างสร้างความสัมพันธ์ให้กับลูกๆทั้ง 3 คนได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งกิจกรรมที่คุณผู้ชมจะเริ่มต้นทำความรู้จักในครอบครัวนี้ก็คือกิจกรรมกระโดดเชือกครับ
ได้แล้ว เย้อ้าว 2,000 แล้วพี่โนโดดได้ทั้งหมด 2,000 กว่าครั้งแล้วนี่
2,000 กว่าแล้ว
2,000 กว่าครั้งแล้วไหนเหนื่อยไหมไหนสัมภาษณ์หน่อยเหนื่อยไหม
มา เหนื่อยมาก
ชอบไหมวันนี้สนุกไหม
สนุกมากเหมือนท้าทายตัวเองอะ
นะทำได้แล้ว 2,000
เหมือนท้าตัวเองนี่
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเท่าไหร่ดี อาทิตย์หน้าเอาสัก 3,000 ดีกว่า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการกีฬาสามัญประจำบ้านนะครับสื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ของครอบครัวไทยโดยใช้กีฬาเป็นสื่อกลางนะครับด้วยการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ครับครอบครัวตั้งสมบูรณ์นะครับนำเอาอุปกรณ์กีฬาที่หาได้ง่ายๆตามท้องตลาดนั่นก็คือเชือกกระโดดนะครับเชือกกระโดดของครอบครัวตั้งสมบูรณ์จะเชื่อมร้อยความสัมพันธ์ของเด็กๆทั้ง 3 คนและรวมถึงสมาชิกในครอบครัวใหญ่อย่างนี้ได้อย่างไรนะครับทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการกีฬาสามัญประจำบ้านวันนี้ครับ
เดิมที่ต้องไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสแล้วก็กลับมาออกกำลังกายที่บ้านแล้วก็ทำ challenge ตัวเอง 90 วัน พอเข้าช่วงสถานการณ์โควิดนะฮะก็ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปนะครับก็กีฬาต่างๆที่จะต้องออกไปนอกบ้านก็จะต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลยเป็นเล่นในบ้านแทนผมก็เลยใช้วิธีการเลือกการกระโดดเชือก มาเป็นกีฬาที่ให้ทุกคนในบ้านเล่นครับ
ครอบครัวตั้งสมบูรณ์การันตีกับพวกเราว่ามีประโยชน์ในหลายๆมิติทั้งร่างกายอารมณ์สังคมและความสนุกสนานนะครับ
ลูกก็จะมามีส่วนร่วมด้วยมาคอยดูมาคอยเชียร์เราอะไรอย่างเงี้ยฮะ ข้อดีก็คือเราได้มีเวลาอยู่กับลูกมากขึ้นแล้วก็ลูกก็จะเข้าใจเรามากขึ้นว่า เราทำอะไร น้องพี่โนเนี่ยไม่ได้สอนเขาเลยคือเขาเห็นผมกระโดดก็เลย มากระโดดตามก็เลยให้เชือกเข้าไปเส้นหนึ่งครับให้เขาไปฝึกกระโดดเองก่อนให้ดูว่าเขาชอบหรือเปล่า หลังจากนั้นแล้วก็เห็นเขาเริ่มกระโดดได้แล้วก็เริ่มไปปรับท่าให้เขาเริ่มไปสอนเขาว่าวิธีกระโดดต้องเป็นแบบนี้นะต้องใช้แบบนี้จับแบบนี้อะไรแบบนี้จนเขาเริ่มปรับได้แล้วเขาก็กระโดดเป็น
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เชือกที่หนูใช้จะเป็นเชือกที่นับได้นะ มาดูกันว่าหนูจะโดดได้กี่ที่มา
ที่เลือกกระโดดเชือกเพราะว่ามันเป็นกีฬาที่ดูแล้วมันง่ายนะครับแล้วก็ใช้เนื้อที่จำกัดได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือฝึกพัฒนาการของเขาทางด้านกล้ามเนื้อแล้วก็ ด้านอารมณ์ต่างๆของเขาได้ดีมากครับ
พอเมื่อมีความสนุกเป็นต้นทุนแล้วนะครับเด็กๆก็จะยิ่งเพิ่มความสนใจและก็คิดวางแผนการเล่นกิจกรรมด้วยตนเองอย่างพี่สาวคนโตที่เห็นนี้นะครับพอเริ่มมีความชำนาญขึ้นมาแล้วก็จะเริ่มตั้งโจทย์ใส่ความท้าทายเพิ่มความพยายามให้กับตัวเอง
เอากี่นาที5นาที มาดูว่า5นาทีเปียโนจะโดดได้กี่ครั้งไหม
โห
มา challenge สิ
คิดว่าได้กี่ครั้ง
คิดได้กี่ครั้ง5นาที 3,500
ฮะ
โอ้
มันจะมีเขาบอกว่าโดดไปกี่ครั้ง
ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ได้เกิดมาจากตัวคุณพ่อหรือคุณแม่เอง แต่ว่าเกิดมาจากตัวของพี่คนโตของพี่เปียโนเนี่ยนะคะ ก็คือเขากระโดดแล้วเขาก็ challenge ตัวเอง เขาก็มาพูดเองบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะขอกระโดดให้ได้มากกว่าวันนี้นะ ก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นในการ challenge
เขาก็จะมาตั้งเป้าว่าวันนี้หนูจะโดด30นาทีนะวันนี้หนูจะโดดได้ 2,000 ครั้ง
เริ่มจากหนูอยากลองท้าทายตัวเองว่าหนูกระโดดได้มากสุดเท่าไหร่
จะ400แล้วเยี่ยม
คือทุกคนต้องบอกเลยว่ามีความพยายามมากค่ะ โดยเฉพาะเปียโนจริงจังมาก เขาคงเห็นแบบว่าเหมือนพ่อเขามีความพยายามมั้งคะก็เลยเหมือนกับเหมือนตัวเองก็ต้องอยากเล่นได้บ้างเหมือนพ่อเขาอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็จะคอยดูนะครับว่าเขากระโดดมากเกินไปน้อยเกินไปหรือเปล่าแล้วก็ต้องบอกว่าให้เขาพักได้แล้วแล้วก็จะคอยเตือนว่าแบบนี้โดดมากไปต้องให้พักเท่าไหร่แล้วก็ บอกว่าควรจะต้องกระโดดกี่นาทีพักอะไรอย่างเงี้ยครับต้องคอยให้คำแนะนำเขา
ลองฝึกเองก่อนค่ะแล้วคุณพ่อค่อยมาสอนทีหลังเริ่มจากคุณพ่อให้หนูปรับท่าทางการกระโดดแล้วก็ให้ดูกระจกค่ะ
พอเขาเริ่มโดดได้สักพักแล้วก็ไปปรับให้เขาว่าเขาต้องจับแบบนี้แบบนี้จะได้ถูกถ้าเราไปปรับเขาตั้งแต่ตอนแรกว่าบังคับเขาอะเขาจะไม่เอา
คือพี่เปียโนเนี่ยเป็นคนค่อนข้างสายลุยเลย เล่นได้ลุยได้พร้อมเจ็บอะไรประมาณนี้ค่ะ วันนี้เขาโดดแบบนี้นะ วันต่อไปเขาขอ challenge ตัวเอง อันนี้ด้วยความที่นิสัยเขาเป็นแบบนี้เขาก็เลยแบบ เหมือน challenge ของเขาไปได้เรื่อยๆในทุกวันนะคะ
30 นาทีที่พี่โดดไปได้กี่ครั้ง
2,210 ครั้งค่ะ
แล้วก็ป๊าป๊าโดดเหนื่อยมากเหนื่อยมากโอเค วิธีการที่ผมใช้ก็ผมจะใช้เป็นกระจกนะครับกระจกให้เขาเห็นตัวเองว่าเขากระโดด ท่าแบบไหนถูกต้องหรือเปล่าเท้าลงพื้นมือต่างๆกางออกมากแค่ไหนให้เขาดูตัวเองแล้วก็ให้เขาฝึกดูว่าแบบนี้ถ้ากางมือออกมันจะติดนะถ้ากระโดดสูงไปเนี่ยมันก็จะติดใช้กระจกเป็นตัววัดท่าทางเลยครับว่าถูกหรือผิดนะ
อย่างอุปกรณ์ของพี่เปียโนเนี่ยมันจะเป็นตัวที่มีการนับจำนวนอยู่แล้ว แต่อันนี้คือบอกลูกว่าให้ลูกอะลองนับของตัวเองด้วย แล้วก็ค่อยมาเช็คดูว่าตรงกับตัวอุปกรณ์นั้นหรือเปล่า มันก็จะเป็นการฝึกสมาธิลูกไปด้วยในตัว แล้วก็เหมือนได้การเรียนการสอนนับเลขนับอะไรของเขาไปด้วยในตัวค่ะ
ปกติจะพักครับใช่ก็จะพัก
เราจะเบรกแล้วก็ต่อใช่ไหม
ใช่แต่อันนี้แบบ
แต่คราวนี้
challenge ตัวเองเลย5 นาที เป็นไง
ได้กี่ครั้งนะครับตะกี้
ได้400กว่าครั้งเลยเก่งมาก
ก่อนจะไปชมเรื่องราวต่อจากนี้ ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยามีข้อคิดเห็นดีๆมาแบ่งปันให้กับพวกเราครับ
ภายในวิกฤตมีโอกาส วิกฤตก็คือโควิด -19 โอกาสก็คือว่าจะหยิบจับอะไรที่เรียบง่ายใกล้ตัว เป็นประเภทของกีฬาที่ไม่ต้องลงทุนที่ไม่ต้องออกนอกบ้าน แล้วคุณพ่อก็สร้างนะคะ สร้างบรรยากาศแห่งความสุขก็คือคุณพ่อเป็นตัวอย่างนะคะ ในการที่จะทำกิจกรรมทางกาย หรือว่ากีฬาที่เรียบง่ายเนี่ยนะคะก่อให้เกิดความสนุก เมื่อลูกเห็นคุณพ่อสนุก เมื่อลูกเห็นคุณพ่อได้ทำกิจกรรมไปแล้วเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเข้าถึงคุณพ่อได้ง่ายนะคะ มีกิจกรรมดีๆร่วมกันลูกๆก็ค่อยๆขยับกันเข้ามา อันนี้ก็เลยกลายเป็นกีฬาพาเพลิน ก็เลยมองมิติของกีฬานะคะ เพื่อการส่งเสริมพัฒนาการค่ะของเด็กๆนะคะ ตลอดจนการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีของบุคคลภายในครอบครัวด้วยค่ะ
จากคุณพ่อส่งต่อถึงลูกคนโตได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับว่าเด็กๆอีก2คนนะครับจะใช้กิจกรรมเชือกล้อมรวมให้ทุกคนมีกิจกรรมร่วมกันได้อย่างไรครับ มาชมเทคนิคและวิธีการของครอบครัวในการส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับลูกๆอีก2คนไปพร้อมกันครับ
น้องคนกลางเนี่ยเขาจะดู พี่เป็นต้นแบบก่อนเขาเห็นพี่กระโดดได้แล้วก็เริ่มสนุก
คนที่สองเนี่ยจะเป็นแบบรักสวยรักงาม จะเป็นแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ขี้อาย เห็นพี่สาวกระโดดแล้ว แต่ตัวเขาเองอะด้วยความที่ใจยังไม่กล้าพอ เขาก็เลยจะแบบนั่งดู เขาก็เลยเดินเข้าไปหาพี่เปียโนบอกว่า พี่เปียโนเป็นไงมั่งโอเคไหมกระโดดแล้วสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบเจ็บหรือเปล่า แล้วพอหลังจากนั้นเห็นพี่เปียโนสนุกมาก เขาก็เลยเริ่มมาขอคุณพ่อแล้วว่าหนูขอเล่นด้วยได้ไหม
ก็เลยส่งเชือกอันใหม่ให้อีก
กระโดดสูงค่ะ
ผมเองก็ไม่ได้สอนนะฮะแต่จะเป็นพี่คนโตไปสอนว่าทำแบบนี้สิแบบนี้สิกระโดดแบบนี้สิจับแบบนี้เห็นไหมแล้วก็ให้ทำเหมือนที่ผมสอนเลยก็คือให้น้องไปยืนหน้ากระจกแล้วก็ดู
หนูเห็นพี่เปียโนกับป๊ากระโดดค่ะ ก็ยากอยู่ค่ะ เริ่มจากสอนน้องแคนนอนให้ปรับท่าทางให้ถูก แล้วก็ให้น้องดูกระจกค่ะ แล้วก็สอนน้องให้กระโดดไม่สูงใช้ปลายเท้าค่ะ
จากนั้นน้องเขาก็จะเริ่มแบบ ได้เอง
เลียนแบบจากพี่เปียโนเลยค่ะ ดูท่าทางของพี่เปียโนแล้วก็กระโดดตาม แล้วทางคุณพ่อคุณแม่กับพี่เปียโนก็จะคอยมาปรับท่าทางปรับอะไรเขาให้มันแบบถูกต้องแล้วก็ save ตัวเขาที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
พี่คนโตเนี่ยสามารถช่วยเหลือน้องได้นะฮะเวลาน้องเดือดร้อนอะไรแล้วก็เขามีความแบบ ใจเย็นเหมือนกัน ที่จะสอนน้องเขาก็เหมือนเป็นเพื่อนกันนะเขาก็จะคอยปรึกษากันคอยให้คำแนะนำกันใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์นะครับเขาก็จะพี่จากพี่สอนนะครับใช้เวลา2อาทิตย์
กระโดด
ก็เริ่มกระโดดได้ เขาก็จะมี challenge กันระหว่างพี่กับน้องนะครับบางทีก็จะแบบพี่มา challenge น้องว่าเอ้ยหนูโดดได้100แล้ว พี่โนโดดได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยหรือพี่โนโดดได้เท่านี้แล้ว น้องแคนนอนโดดได้เท่าไหร่เขาก็จะมา challenge กัน2คน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากระโดดเชือกกันอีกแล้ว วันนี้มีอะไรกระโดดเชือกแบบไหนมาอีก
เย้ วันนี้มี challenge 30 นาทีโดดได้เยอะที่สุดภายใน 30 นาทีเดี๋ยวป้าจะ
30 นาที ภายใน 30 นาทีโดดได้เท่าไหร่พร้อม
พร้อมไปลุยกันดีกว่าไป
ไปดูกันเลย
น้องมาชื่นชมเขาอะค่ะน้องชอบน้องอยากจะเลียนแบบเอาไปทำมาเขาก็เกิดความภาคภูมิใจแล้วเขาก็รู้ว่าอ๋อไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันทำให้น้องเขาอะค่ะมีความสุขสนุกกับเขาได้ด้วยเจ้าตัวพี่นี้ก็เลยเป็นตัวอย่างให้น้องโดยได้รับการยอมรับจากน้องไอ้เจ้าตัวน้องไปเล่นแล้วนะคะคนกลางอยู่ในวัยเรียนพอดีเลยค่ะเล่นแล้วมันสนุกอะค่ะประสบความสำเร็จนะคะมันก็อยากที่จะเล่นเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองรู้สึกว่ากีฬาเนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้เขาอะค่ะเห็นศักยภาพในตัวเอง
ในการทำกิจกรรมในแต่ละครั้งก็จะอยู่ในความสนใจของน้องชายคนเล็กอยู่ตลอดเวลา และก็ขยับเข้ามาอยู่ร่วมในสถานการณ์เดียวกันกับพี่ๆอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เหวี่ยงแล้วกระโดด เหวี่ยงมาก่อนแล้วกระโดด 1 2 3 ควงอย่างนี้เลย เด็กวัยอย่างอินดี้อ่ะ3 ขวบ4 ขวบก็คือแบบเห็นอะไรสนุกเห็นอะไรพี่พี่หัวเราะกันเขาก็อยากจะแบบเข้ามามีส่วนร่วมด้วยเราก็เลยส่งเชือกให้เขาอีกเส้นหนึ่ง ใช่เป็น3 เส้นฮะจากนั้นเขาก็มากระโดดเราก็ไม่ได้สอนครับอินดี้ก็ให้พี่คนโตสอนจริงๆเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับลูกคนเล็กนะครับว่าจะต้องมากระโดดเชือกให้ได้จริงๆเราก็แค่ให้เขามีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ทำด้วยกันนะครับส่งกำลังใจให้เขานะครับแล้วก็เชียร์เขาให้เขาได้อยู่ในบรรยากาศ กับพี่ๆทั้งสองคน
สวัสดีครับ ชื่ออินดี้ครับ4 ขวบครับ
ตอนที่เรากระโดดเชือกใครสอนครับ
พี่นนท์พี่โนครับ
พี่สองคนเนี่ยเขากระโดดนำไปแล้วเขาก็จะมานั่งคุยว่าแบบ ดูน่าสนุกจังเลยแต่อินดี้ไม่กล้านะอินดี้ทำได้หรือเปล่าแล้วอินดี้จะแบบทำสะดุดแล้วแบบล้มไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนชวนเขาเล่นมากกว่าค่ะเขาก็จะรู้สึกว่าเขา happy จังเลยกับการที่เราชมเขาหรืออะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะค่อยๆเหมือนซึมซับแล้วก็แฝงตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มพี่ๆเองโดยที่แบบ มันกลมไปหมดเลยอะค่ะ
ลูกที่ต่างวัยนะคะแสดงให้เห็นถึงธรรมชาติของเด็กที่ต่างกันค่ะและแสดงให้เห็นถึงความต้องการของเด็กในแต่ละวัยแต่ละเพศที่แตกต่างกันด้วยไอ้เจ้าเด็กตัวเล็กอะค่ะ4 ขวบนะคะเป็นช่วงวัยที่ต้องเสาะแสวงหาในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ค่ะคุณพ่อมีกระจกให้เขาก็สามารถจะควบคุมอวัยวะกล้ามเนื้อได้คิดลีลาต่างๆควบคุมตัวเองได้เขาเกิดความมั่นใจเขาเกิดความคิดสร้างสรรค์ว่าแล้วพรุ่งนี้เขาจะทำยังไงให้เขาเนี่ยดูนะคะดูดีในกระจกนั้นนะคะตรงนี้แหละค่ะเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ร้อยวัย3วัยค่ะเรียกว่าเอื้ออาทรกันไปด้วยกันนะคะเป็นเรื่องราวที่น่ารักมากค่ะ
กีฬาทีมที่เริ่มต้นครั้งแรกเลยในครอบครัวในแต่ละทีมที่แข็งแกร่งนั้นก็หมายความว่าก็ต้องมีองค์ประกอบของทีมที่ดีก็คือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีลูกทีมที่ดีคือเด็กๆในครอบครัวนั้นเพราะฉะนั้น กัปตันทีมที่สำคัญก็คือคุณพ่อคุณแม่ที่จะสร้างลูกทีมยังไงให้ทีมเวิร์คของตัวเองมีคุณภาพมากที่สุด
แนวทางที่ครอบครัวตั้งสมบูรณ์ได้วางไว้ก็คือการให้สมาชิกในครอบครัวได้มีบทบาทในการดูแลกันและกันนะครับนอกจากการเพิ่มทักษะในการกระโดดแล้วก็ยิ่งเพิ่มความสัมพันธ์ให้กับพี่ๆน้องๆได้อีกด้วยนะครับเพิ่มการป้องกันความขัดแย้งที่อาจจะก่อตัวขึ้นจนกระทบต่อความสัมพันธ์ในครอบครัวซึ่งก็ต้องชื่นชมผู้นำของครอบครัวก็คือคุณพ่อและคุณแม่นะครับที่วางแนวทางไว้เป็นอย่างดี
ลูก3คนแต่ละคนลักษณะนิสัยไม่เหมือนกัน จากตอนแรกเนี่ยคนถือกันคนละเส้นแล้วก็ขัดแย้งกันในทุกแบบแทบจะทุกเรื่องเลยก็ว่าได้นะคะ
จะมีทะเลาะกันบ้างนิดหน่อยเรื่องการแย่งที่กันยืนอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็มาสามัคคีกันมาสมานฉันท์กันเขาก็จะ แบ่งกันว่าอ่ะเดี๋ยวพี่เปียโนโดดเสร็จตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวหนูโดดต่อ พอพี่เหนื่อยปั๊บอ่ะน้องแคนนอนมาโดดสิ
คิดต่างไม่ได้หมายความว่าจะต้องทะเลาะกันแต่สุดท้ายมันจะมีเหตุผลในตัวมันเองที่มันเกิดผลจากการกระทำในความคิดต่างนะมันจะเป็นตัวตอบคำถามว่า สิ่งใดคือความคิดที่ถูกต้องและเหมาะที่สุดในสถานการณ์นั้นก็จะทำให้เด็กหรือครอบครัวนั้นเกิดการเรียนรู้ในการแสดงความคิดเห็นที่เหมาะสมมากขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์มากขึ้น
เราได้มาทำกิจกรรมร่วมกันในทุกๆวันได้มากระโดดอยู่ด้วยกันแล้วก็เริ่มมีการพูดคุยกันในทุกๆวันในเรื่องนี้ในเรื่องเดียวกันอย่างเงี้ยนะคะก็เลยกลายเป็นว่า5คนเนี่ยปรับจูนความคิดในการพูดคุยของเราเนี่ย มันจะเป็นเหมือนการปรับจูนกันโดยอัตโนมัติอะค่ะตัวเขาเองก็เริ่ม challenge ตัวเขาเองแล้วก็เป็นอย่างนี้อยู่สักพักหนึ่งจนเขาเริ่มมา challenge ว่า ไหนลองมากระโดดด้วยกันซิ ลองมากระโดดแข่งกันซิอะไรประมาณนี้ค่ะเขาจะไม่มีการมาอวดกันคือจะกลายเป็นว่าเขาก็จะไม่เป็นไรวันนี้เก่งจังเลยเขาจะเปลี่ยนประเด็นไปมากกว่าเพื่อให้กำลังใจน้องมากกว่าเขากระโดดเสร็จกันครบ3คนเขาก็จะนั่งพักเหนื่อยนั่งคุยกันว่าแบบวันนี้ทำได้ดีนะหรือว่าวันนี้น้องเก่งจังเลยวันนี้แคนนอนเก่งจังเลยจากการแข่งขันมันเริ่มไม่ใช่การแข่งขันมันเริ่มมาเป็นแบบเรียกว่าจุดศูนย์รวมของความรักก็ได้อะค่ะเพราะว่ามันเริ่มเกิดความอบอุ่นเกิดพอเราเห็นนะเรารู้สึกว่าเราอบอุ่นใจจังเลยที่พี่น้องเขาแบบเขาจากการแข่งขันเขาปรับเปลี่ยนมากลายเป็นไม่เป็นไรมาให้กำลังใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครอบครัวมีกระบวนการค่ะมีกระบวนการในการจัดการกับปัญหา นะคะในลักษณะที่ว่าถ้าวันใดนะคะเด็กที่นะคะเหนื่อยหรือท้อคุณแม่จะเสริมแรงเขาได้ยังไงเด็กแต่ละวัยวิธีการในการสื่อสารกับเด็กเนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่ศึกษานะคะในเรื่องของพัฒนาการลูกนะคะส่งเสริมเขาได้ก็จะเห็นเลยว่าดอกไม้ทุกดอกอะค่ะมันมีลักษณะเฉพาะตัวมันอาจจะเบ่งบานได้ไม่เท่ากันแต่วันหนึ่งเขาจะบานค่ะ
ต่างคนก็ต่างเห็นคุณค่าในของตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าในของกันและกันรวมถึงเห็นคุณค่ากันในครอบครัวด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเชือกก็ไม่ได้ร้อยแค่ความสัมพันธ์ของเด็กๆทั้ง3คนและก็รวมถึงคุณพ่อคุณแม่เท่านั้นนะครับแต่ว่าเชือกวิเศษเนี่ยครับก็ขยายวงกว้างนะครับไปสร้างสายสัมพันธ์และก็สร้างความสุขให้กับญาติพี่น้องในครอบครัวใหญ่แห่งนี้อีกด้วยครับ
ก็ทุกครั้งที่น้องเขากระโดดนะครับอากงอาม่าเราโกก็จะมานั่งเชียร์ ทำให้น้องก็แบบมีกำลังใจมากขึ้นมีกองเชียร์ด้วยมีอาม่ามานั่งเชียร์อากงมานั่งเชียร์คุณยายมานั่งเชียร์อะไรเงี้ยครับก็สนุกสนานกันเด็กๆก็จะแบบมีความสุขแล้วก็มีกำลังใจโดดได้มากขึ้นอะไรเงี้ยแบบพอเหนื่อยแล้วก็เชียร์อากงอาม่าเชียร์เอาเลยเอาเลยอะไรเงี้ย <laughs> ก็ทำให้แบบเด็กๆเขากระตุ้นเด็กๆเขา
ตอนเย็นเขาจะเล่นกัน3คนเนี่ยเขาจะกระโดดกันนานเลยค่ะเราก็ดูเพลินเลย <laughs> คอยเรียกหลานบ้างว่าหยุดบ้างอะไรบ้างเราได้ <laughs> ออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่ง <laughs> คอยดูแลเขาคือเขาช่วยเหลือกันนะคะ สามัคคีกัน มีอะไรก็ดูแลกันค่ะบางทีเราเป็นผู้ใหญ่เราก็ไม่ต้องดูแลเขามากมีความสุขค่ะ <laughs> พลอยสนุกไปด้วยเพราะเราก็กระโดดไม่ได้ <laughs> อายุมากแล้วเห็นหลานๆกระโดดดูแล้วเพลินนะ เพราะว่าเด็กๆเขาก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะ อยู่แต่บ้านน่ะเขาก็กระโดดเชือกเขาก็ไม่เครียด
อย่างตอนแรก เปียโนก็ท้อมีท้อเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอาม่าก็จะคอยดู แล้วก็บอกเปียโนลองอย่างนี้สิ ขยับอย่างนี้กระโดดอย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย ยกขาขึ้นอีกนิดนึง เชือกแกว่งเร็วไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย จะคอยดูให้ตลอด
ลูกนี่4แล้วลูกหลานอีก3แล้วสะใภ้อีก1 10 กว่าคนการกระโดดเชือกอ่ะ ก็ทำให้ลูกหลานแข็งแรงด้วยแล้วทำให้เราเนี่ยมีสายสัมพันธ์ลูกหลานก็ดูแลกันคืออันนี้คือเป็นการต่อเนื่องนะลูกหลานก็ รักกันเข้าใจกัน แล้วเราก็ชื่นใจนะเราก็มีความสุขไงเราคนแก่เราอยู่บ้านเราออกไปไหนไม่ได้แต่เราเห็นลูกหลานเราก็ชื่นใจแล้วค่ะ สุขภาพจิตแข็งแรงนะได้หัวเราะบ้างอะไรบ้างทำให้เราเนี่ยมีความสุขทุกอย่างแล้วร่างกายเราก็แข็งแรงด้วยนะ
พ่อแม่ก็คือตัวเครื่องจักรที่สำคัญที่จะร้อยเรียงเกี่ยวพันกันอย่างมีความเหนียวแน่นแล้วก็ช่วยให้ครอบครัวมีความมั่นคงยิ่งขึ้นเพราะว่าเวลาไปด้วยกันเนี่ยเห็นว่าคนนี้เหนื่อยคนนี้ให้กำลังใจกันคนนี้เจอปัญหานี้คนนี้ก็ส่งเสริมกันช่วยกันเป็นกำลังใจกันมันก็จะหล่อหลอมไปด้วยกันนะครับแล้วก็พากันก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคหรือความเหน็ดเหนื่อยนั้นไปได้นะครับ
ตอนแรกนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยความสัมพันธ์เราแทบจะไม่ค่อยได้คุยกันเลยในครอบครัว ก็แทบจะไม่ได้เจอกันเลย แล้วก็นานๆก็คือกลับมาบ้านทีนึงค่ะ เพราะฉะนั้นตัวอิงกับพี่อาร์ตอย่างเงี้ยแทบจะไม่ได้คุยกันเลย เหมือนมาเจอกันนานๆทีก็ไม่รู้จะคุยอะไรกัน แล้วเขาก็มีกิจกรรมให้หลานๆทำ เราเห็นเราก็ไปทำกิจกรรมร่วมด้วยกัน มันก็เลยทำให้ตรงนี้ค่ะ กิจกรรมตรงนี้มันทำให้เหมือนเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างอิงกับพี่ชายด้วยค่ะ เรามีเรื่องให้คุยกันมากขึ้น แล้วก็เราก็ได้คุยกับหลานๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยมีเหมือนมีเรื่องราว ให้เราทำร่วมกัน เราก็จะสนิทกันมากขึ้น
จากแค่น้องๆกระโดดเชือกมันไม่ใช่จบแค่นั้นแล้ว กลายเป็นทุกคนในครอบครัวที่อยู่ในบ้านในรั้วบ้านหลังนี้ทั้งหมดได้มามีส่วนร่วม มีเวลาที่จะอยู่ด้วยกัน มีเวลาที่จะเรียนรู้กันนั่งคุยกัน แล้วก็แชร์ความสนุกแชร์ความสุขไปด้วยกัน
เจ้าเชือกที่เคยอยู่ที่พื้นมันถูกนำมาใช้ได้อย่างมีคุณค่านะคะบนความหมายของกีฬานะคะที่เป็นการออกกำลังกายกันภายในครอบครัวเป็นกีฬาเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีเป็นกีฬาเพื่อเสริมสร้างนะคะกิจกรรมทางกายเพื่อนะคะพัฒนาการของเด็กๆในแต่ละวัยแล้วก็เจ้าเชือกวิเศษเนี่ยมันแผ่ขยายไปถึงคนที่อยู่รอบข้างครอบครัวนี้ด้วยที่เห็นความสุขของเขาเพราะฉะนั้นนะเจ้าเชือกนี้มันวิเศษจริงๆอะค่ะ
ไม่ใช่แค่ในความสัมพันธ์ของพี่น้อง แต่เป็นความสัมพันธ์ของทุกคนในบ้านรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ ถูกเชือกนี้มัดรวมด้วยกันหมดเลย คือทุกคนแบบสามารถมานั่งคุยพูดคุยยิ้มหัวเราะ ช่วงเวลาที่ลูกจะอยู่กับเราเนี่ยมันมีอยู่แค่ไม่กี่ปีเท่านั้น เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยที่เราสามารถที่จะ ให้ลูกมาอยู่กับเราได้อะเราก็ควรที่จะทำหาเวลาช่วงนั้นอะให้ได้มากที่สุดตักตวงช่วงเวลาความสุขช่วงนั้นอะให้ได้มากที่สุด เอาเชือกเนี่ยมามัดรวมกันให้เราให้มีความสุขมากที่สุดไปจนกว่าที่แบบลูกจะออกจากอ้อมอกเราไปอะค่ะ
มันเป็นการลงทุนที่น้อยที่สุดแต่ให้ประโยชน์สูงสุดก็คือทำให้สังคมนั้นเป็นสังคมที่เข้มแข็งมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันได้มาก
เชือกนะคะมันอาจจะไม่ได้วิเศษอะไรค่ะ แต่ว่ามันสามารถที่จะประสานแล้วก็เชื่อมทุกคนในบ้านนะคะ ให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับเรื่องราวของเชือกวิเศษของครอบครัวตั้งสมบูรณ์น่าจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับในการใช้กิจกรรมกระโดดเชือกหรือว่ากีฬามาลดความขัดแย้งแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับในนามของคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ